สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง ITONStartPlus ครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาคุยกันในส่วนของอีเมลที่เป็นส่วนของ Gmail กันนะครับผมหลายคนนะครับอาจจะได้รับข่าวสารจากทางเว็บไซต์อื่นๆนะครับเวลาที่เราเอาบัญชีของ Gmail ของเราเนี่ยไปสมัครเว็บไซต์นู่นนี่นั่นเพื่อที่จะใช้บริการต่างๆของเว็บไซต์นั้นๆนะครับผมแต่ไม่วายมันก็มีข่าวสารหรือว่าโปรโมชั่นอะไรต่างๆของทางเว็บไซต์นั้นนะส่งมาให้เราตลอดจนอีเมลมันรกไปหมดเลยนะครับผมคิดว่าทุกคนอาจจะรำคาญเรื่องนี้ไม่มากก็ก็โคตรเยอะเลยแหละนะครับวันนี้นะครับเราก็จะมาทำการ unsubscribe หรือว่ายกเลิกรับข่าวสารจากทางอีเมลในส่วนของ Gmail กันนะครับผมโอเคนะครับก็ไปดูกันได้เลยครับว่าจะทำยังไงนะครับผม โอเคนะครับตอนนี้ผมก็เข้ามาที่หน้า Gmail ของส่วนตัวของผมเองนะครับซึ่งมันมีอีเมลของสมมติว่าเป็น Canva แล้วกันนะครับก็อีเมลของ Canva เนี่ยมันก็จะเป็นในส่วนของยินดีต้อนรับสู่ Canva หรืออะไรต่างๆนะครับแล้วก็ในส่วนของข่าวสารพวกบล็อกหรืออะไรต่างๆที่เขาส่งมาให้นะครับบางทีเราก็ไม่อยากอ่านใช่ไหมคือมีพวกข่าวสารมีโปรโมชั่นพิเศษมีนู่นนี่นั่นที่มันแบบว่าไม่มีอะไรจะสำคัญเลยนะครับก็วันนี้เขาเราก็จะมายกเลิกนะครับผมก็พอคลิกเข้ามาอีเมลปุ๊บใช่ไหมครับให้เราเลื่อนไปที่ล่างๆสุดของอีเมลนะครับผมซึ่งเขาจะมี footer มาให้นะครับผมคุณได้รับอีเมลนี้เพราะคุณได้สมัครใช้งาน Canva นะครับผมทุกคนน่าจะเห็นภาพนะครับผมแล้วก็เว็บไซต์บริการอื่นๆก็น่าจะบอกอย่างนี้เช่นเดียวกันนะครับแต่เราก็จะมายกเลิกนะครับวันนี้ก็ในส่วนของการยกเลิกรับข่าวสารนะครับให้เรามาคลิกที่ลิงก์ยกเลิกรับข่าวสารนะครับตรงๆเลยนะครับให้เราคลิกซ้ายไปหนึ่งทีก็มันก็จะ redirect ไปอีกหน้าหนึ่งนะครับเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่ง โอเคนะครับตอนนี้เราก็ทำการ unsubscribe เลิกรับข่าวสารจากทาง Canva ไปที่เรียบร้อยนะครับก็จะ มี interface บอก sorry to see you go ไม่ต้องเสียใจหรอกเพราะว่าเมลมันรกนะครับการที่อีเมลรกอีเมลมากเกินไปเนี่ยมันจะส่งผลในเรื่องของที่จัดเก็บอีเมลนะครับทำให้พื้นที่เก็บเต็มไวนะครับผมถึงแม้มันจะให้ฟรีมา สิบห้ากิกะไบต์ก็เถอะนะครับแต่มันก็เต็มอยู่ดีนะครับผมและเราไม่ได้ใช้พื้นที่แค่ Gmail อย่างเดียวนะเรายังใช้ Google Drive พวก Keep พวก Note หรืออะไรต่างๆนะครับมันก็ต้องใช้พื้นที่กันทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการเคลียร์อีเมลที่ไม่สำคัญออกไปหรือการยกเลิกรับข่าวสารอีเมลที่มันคิดว่าไม่สำคัญเนี่ยเป็นการช่วยลดภาระให้กับพื้นที่และก็ลดภาระให้กับเราด้วยนะครับเพราะว่าบางทีการรับอีเมลเนี่ยมันไม่ได้สำคัญอะไรมากนะครับเนื่องจากเป็นแค่ข่าวแล้วก็ขายของเงี้ยนะครับมันก็สร้างความรำคาญให้กับผู้อ่านได้เยอะเหมือนกันนะครับผมเพราะฉะนั้นนี่การเคลียร์ออกก็เป็นเรื่องที่ควรทำนะครับผมโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าผมตกหล่นหรือผิดพลาดอะไรประการใดผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้และเห็นคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดปุ่ม Subscribe ให้กับช่อง ITONStartPlus ด้วยนะครับก็สำหรับสาระ IT วันพุธเนี่ยอาจจะเป็นหัวข้ออะไรในตอนหน้านะครับก็อย่าลืมติดตามชมได้ที่ช่อง ITONStartPlus นะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีสวัสดีครับ